ครับ อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ที่แดนบ้านทุ่งอยู่แถวหลังวัดนะครับ หลังวัดพระนารายณ์นะครับ มาดูนะครับว่าที่แดนจะพาไปไหนครับ หลังวัดพระนารายณ์นะครับ จะมาทานอาหารเช้าแต่ไม่ได้ทานในวัดนะครับ ทานที่ไหนตามมาดูเลย มีนกด้วยนะครับ มีนกพิราบ มีบัว จะมาทานหลังวัดนะครับ ซึ่งร้านนั้นก็คือ ร้าน มนนะครับ ร้านมน ร้านมน มนวัดกลางครับ มนวัดกลางโอ๊กนะครับ ขนมปังญวนครับ เขาเอากาแฟโบราณไม่หวานเลยครับแก้วหนึ่ง
ร้อนนะคะหรือเย็น
เย็นครับ มนวัดกลางนะครับ ร้านมนวัดกลาง
อะไรนะมันรอด15ประมาณ15
อันนี้คือไส้ใช่ไหมพี่ ไส้ขนมปังใช่ไหมอันนี้
ใช่ขนมปัง
ไส้ขนมปังใช่ไหม นี่คือไข่กระทะนะครับ ไข่กระทะ
คุณหมอ52
ได้เวลาทานเรื่อง อะไรนะ โอเค เอาละครับ เรามาทานนะครับ ไข่กระทะกันนะครับ แล้วก็ ขนมปังญวนครับ อันนี้เป็นอาหารเวียดนามนะครับ แล้วก็กาแฟ มาดูใกล้ๆนะครับว่ามีอะไรบ้างครับในไข่กระทะนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับดูใกล้ๆกันนะครับนี่ ไข่นะครับ กุนเชียงนะครับฮอทดอกหมูสับนะครับแล้วก็ไข่ไก่2ใบนะครับ ส่วนนี้ก็คือขนมปังญวนนะครับหรือว่า Baguette นะครับ ส่วนภาษาลาวจะเรียกว่าข้าวจี่ครับลองดูใกล้กันนะครับ ว่าจะน่าทานขนาดไหน โอเค นะครับ ดูสิครับว่าชิ้นนะครับกำลังพอดีคำนะครับ ไม่ใหญ่เกินไปนะครับเป็น Baguette เล็กนะครับเท่ากับปากที่แดนแล้วครับมาอ้ำกันครับ ลืมเติมซอสต้องเติมซอสไปนิดหนึ่ง โอเคเราทานข้าวกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับเช้านี้ที่มา ทานข้าวนะครับอาหาร แบบเวียดนามนะครับคือไก่กะทะและก็ขนมปังฝรั่งเศสนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทิดแดนบ้านทุ่งด้วยนะครับไปเดินตลาดต่อเลยครับ